มีของร่างกายทำให้เซลล์ต่างๆเจริญเติบโตและทำหน้าที่ได้ตามปกติ ปัจจุบันมีความน่าสนใจของวิตามินบางชนิด เช่น วิตามินซี เบต้าแคโรทีน และลูทีน ในแง่ของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีคุณสมบัติในการจับและทำลายอนุมูลอิสระต่างๆ ที่มาจากกระบวนการปฏิกิริยาทางชีวเคมี หรือกระบวนการเผาผลาญสารอาหารเมตาบอลิซึมที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย หรืออนุมูลอิสระจากสิ่งแวดล้อมตัวเราได้แก่ควันบุหรี่ก๊าซจากท่อไอเสียรถยนต์ การดื่มแอลกอฮอล์ รังสีจากแสงอาทิตย์อัลตราไวโอเลต รังสีเอ็กซเรย์ ซึ่งสารอนุมูลอิสระเหล่านี้ มีอันตรายต่อเซลล์ในร่างกายที่อาจส่งผลให้เกิดโรคมะเร็ง ภาวะข้อหรือไขข้อต่ออักเสบ ต้อกระจก โรคความจำเสื่อม โรคแก่ก่อนวัย และการเสื่อมของอวัยวะต่างๆ อนุมูลอิสระจะทำลายเนื้อเยื่อเซลล์โดยเข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของ DNA ถ้าร่างกายได้รับสารอนุมูลอิสระมาก แต่ผลิตสารต้านอนุมูลอิสระได้น้อย จะส่งผลให้ร่างกายไม่สามารถกำจัดอนุมูลอิสระเหล่านั้นได้หมด ขณะเดียวกันหากความสามารถในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระของร่างกายลดลง เช่น ในผู้สูงอายุ จะยิ่งเป็นการเพิ่มความเสี่ยง และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ที่นำไปสู่การเกิดโรคต่างๆ ได้ เช่น โรคมะเร็ง และโรคไม่ติดต่อเรื้อรังชนิดอื่น ๆ ดังนั้นการได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่เพียงพอจากอาหาร สามารถช่วยป้องกันเซลล์จากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ ทำให้เซลล์ของเยื่อบุต่างๆ ในร่างกายคงสภาพเป็นปกติ
คือยุคสมัยก่อนเนี่ยผักมันสามารถเก็บหรือปลูกผักกินหรือว่าอะไรคะเก็บผักใกล้บ้านกินนี่พอเราเกิดในยุคสมัยของสังคมเมืองเนี่ยผักจะต้องซื้อกินและผักเดินทางมาไกลความจริงแล้วความไม่อร่อยของผักอาจจะเกิดมาจากเรื่องจากอะไรคะการเดินทางของผักที่ทำให้มันเหี่ยวอย่างถ้าเราสังเกตว่าถ้าเราเด็ดตำลึงมาผัดเลย รสขมมันจะ ไม่ออกมากใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเก็บตำลึงไว้ในตู้เย็นนานๆพอเอามาทำมันก็จะ ไม่อร่อยนั้นมันก็จะเป็นเงื่อนไขว่าทำไมเราถึง ไม่ชอบกินผักเพราะต้องยอมรับจริงๆว่าคนทุกคนเนี่ยจะทานอะไรเข้าปากถามก่อนว่าคนไทยอ่ะแห่ไปทานเข้าคิวยาวเนี่ยเหตุผลหนึ่งคือ รสชาติและโดยเฉพาะเมื่ออะไรนะคะยุคสมัยมันเปลี่ยนอาหารฟาสต์ฟู้ดเข้ามาเยอะๆเนี่ยแนวร่วมคนไม่กินผักมาเลยนะ มันเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมคะในเนื่องจากว่าเราเรียนมาทางด้านของโภชนาการเราก็มองเห็นว่า เราก็รู้ว่าผักมีคุณประโยชน์ใช่ไหมคะแต่มันก็ยังติดอยู่ว่าแล้วทำยังไงให้ผักที่มันมีคุณประโยชน์มันกินได้ล่ะนั้นตัวผักเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าผักกับผลไม้เนี่ยมันจะมีสารสำคัญที่มีประโยชน์เนี่ย ใกล้เคียงกันเมื่อมีความหลากหลายคือ เราก็ถูกสอนว่าถ้าเผื่อเราทานผักไม่เยอะเราควรจะไปเน้นอะไรนะคะผลไม้ให้เยอะขึ้นเพื่อจะอะไรนะคะเสริมกันแต่นี่มันก็ติดข้อจำกัดอีกผักกับผลไม้พอเดินเข้าไปตลาดเนื่องจากว่าเราเป็นสังคมเมืองมันก็มีให้เลือกในราคาที่สมเหตุสมผลอยู่ไม่กี่ชนิดมันก็จะเป็นข้อจำกัดว่ามันไม่มีความหลากหลายพอเราทานอะไรซ้ำๆเข้าเราก็เริ่ม เบื่อใช่ไหมคะมันก็จะกลายเป็นคนที่อาจจะทานผักได้ทานผลไม้ได้แต่ก็ ไม่เยอะเพราะมันไม่สะดวกในการที่อะไรคะซื้อหาพอซื้อมาเก็บไว้นานๆคือเนื่องจากผักผลไม้มันเป็นอะไรที่เน่าเสียได้ง่ายมาก ใช่ไหมคะแล้วพอมันเริ่มเก็บไว้นานคุณภาพมันก็เริ่มลดลงนี่พอเราเรียน nutrition เราก็รู้ว่ามันมีประโยชน์แล้วพอเรามาทำงานเกี่ยวกับทางด้านความปลอดภัยด้านอาหารเราก็รู้ว่า คือตัวอาหารเนี่ยมันไม่ใช่ว่าการทานอาหารชนิดเดียวแล้วมันจะมีผลดีต่อสุขภาพการทานอาหารต้องทานหลากหลายหลากหลายเพื่อจะได้คุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลายกระจายความเสี่ยงของสารพิษตกค้างที่หลากหลายเพราะเป็นไปไม่ได้ที่อาหารจะไม่มีการปนเปื้อนแต่การปนเปื้อนระดับที่ร่างกายยอมรับได้หรือเปล่าและการทานอาหารแบบไทยวิถีสมัยก่อนเนี่ยเป็นการนำอาหารหลายๆอย่างมาปรุงในสำรับเดียวกันคนไทยไม่ได้ทานอาหารจานเดียวคนไทยทานเป็นสำรับอาหารการทำเป็นสำรับอาหารเนี่ยมันทำให้อาหารมีรสชาติอร่อยแล้วเราก็ได้อาหารที่หลากหลายนั้นมันไม่ใช่ผักหรือผลไม้เป็นตัวร้ายที่จะมีสารปนเปื้อนแม้แต่ในเนื้อสัตว์ในหมูในไก่ในไข่เองก็มีสารปนเปื้อนตาม ระบบการผลิตของแต่ละรูปแบบนั้นการที่พอมาทานผสมผสานกันเนี่ยถ้าเราสามารถได้รับผักสดมาทานโดยตรงโดยที่ไม่ต้องไปผ่านวิ่งหลายเส้นทางกว่าจะถึงเราเนี่ยรสชาติมันไม่ใช่อย่างที่เราเคยสัมผัสนะมันเป็นรสที่มีความกรอบอร่อยแล้วก็หวานในตัวของมันเองเพียงแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีการเราจะเข้าถึงผักที่มีคุณภาพและคุณประโยชน์ได้ยังไงแล้วก็ใช้วิธีการซื้อโดยตรงกับเกษตรกรนั้นโอกาสที่เขาจะได้นะคะสารที่มีประโยชน์ในเชิงส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคมันก็จะเกิดขึ้นมันก็จะทำให้พัฒนาคุณภาพชีวิต
การศึกษาทางคลินิกและระบาดวิทยาพบว่าในผักยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆได้แก่สารพฤกษเคมีเช่นสารประกอบฟีโนลิกหรือโพลีฟีนอลไซยานิดิน พีโอนิดินเป็นต้น ข้อแนะนำที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินหรือต้องการลดน้ำหนักการรับประทานผักเป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งเนื่องจากผักมีใยอาหารสูงให้พลังงานต่ำและมีไขมันต่ำมากโดยเฉพาะการรับประทานผักสดซึ่งนอกจากจะได้ใยอาหารแล้วผักสดยังเป็นแหล่งที่ดีของวิตามินและเกลือแร่ชนิดต่างๆอีกด้วยนะครับ มีข้อแนะนำดีๆสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานการรับประทานผักจะช่วยเพิ่มใยอาหารช่วยให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลได้ช้าลงทำให้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดช้าลงการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นใยอาหารในผักยังอาจจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดซึ่งมักมีปริมาณสูงในผู้ป่วยเบาหวานนั่นเองครับ การรับประทานผักอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราควรรับประทานผักสดและถ้าจำเป็นต้องผ่านกระบวนการหุงต้มควรใช้เวลาในการปรุงให้สั้นที่สุดและใช้น้ำในปริมาณที่น้อยเนื่องจากความร้อนในการปรุงอาหารจะทำให้คุณค่าทางด้านสารอาหารบางอย่างลดลงโดยเฉพาะวิตามินและควรรับประทานผักให้หลากหลายซึ่งจะทำให้ได้สารอาหารชนิดต่างๆครบถ้วนการรับประทานผักสดควรล้างน้ำสะอาดหลายๆ ครั้งเพื่อกำจัดสารเคมีที่ใช้ฉีดพ่นป้องกันแมลงที่ปนเปื้อนมากับผัก และไม่ควรรับประทานผักชนิดเดียวกันบ่อยๆจนเกินไปเพราะว่าร่างกายอาจได้รับสารพิษจากยาฆ่าแมลงตกค้างในผักชนิดนั้นและเกิดการสะสมในร่างกายได้นะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะมีการรณรงค์ให้มีการบริโภคผักและผลไม้มากมายแต่จากรายงานโครงการศึกษาวิจัยแผนการลงทุนด้านสุขภาพในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 10 ปีพุทธศักราช 2550 ถึงปีพุทธศักราช 2554 พบว่า80%ในชายไทยและ76%ในหญิงไทยบริโภคผักและผลไม้ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานขั้นต่ำที่องค์การอนามัยโลกได้กำหนดไว้ส่วนการกำหนดมาตรฐานการบริโภคผักและผลไม้โดยสำนักโรคไม่ติดต่อกระทรวงสาธารณสุขกำหนดที่ไม่ต่ำกว่า 5 หน่วยต่อคนต่อวันก็ยังพบว่าค่าความชุกของประชากรไทยอายุระหว่าง 15-74 ปีที่มีการบริโภคผักและผลไม้ตามเกณฑ์มาตรฐานเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 17.29 ในปีพุทธศักราช 2547 เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 17.34 ในปีพุทธศักราช 2548 ซึ่งพบว่ายังเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำมากหากเปรียบเทียบการรณรงค์เพิ่มการบริโภคผักและผลไม้ในประเทศพัฒนาต่างๆพบว่ามีการส่งเสริมการบริโภคผักและผลไม้เป็นนโยบายของภาครัฐโดยมีภาคีเข้ามาร่วมกันเพื่อผลักดันให้ประชากรตั้งแต่วัยเด็กและผู้ใหญ่มีการเพิ่มการบริโภคผักและผลไม้ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการรณรงค์ให้มีการบริโภคผักและผลไม้เพิ่มขึ้นโดยคำนึงถึงการคงคุณค่าของสารอาหารและสารสำคัญและความปลอดภัยในการบริโภคหากมีการปนเปื้อนของสารเคมีตกค้างนั้นการขับเคลื่อนนี้จะประสบความสำเร็จได้ต้องใช้เวลางบประมาณและการสนับสนุนด้านนโยบายและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเพื่อให้เป็นโครงการที่ยั่งยืนสามารถแก้ปัญหาด้านความเสี่ยงต่อสุขภาพได้อย่างยั่งยืนเช่นเดียวกันครับ ประเด็นนี้มีองค์กรหน่วยงานตลอดจนภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องจำนวนมากและหลากหลายที่ผ่านมายังไม่มีกระบวนการรวมกันในการพัฒนามติดังนั้นเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาจึงเป็นการสมควรให้มีการทบทวนองค์ความรู้ศึกษาสถานการณ์ปัจจุบันรวมทั้งกฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งรับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนในเวทีห้องประชุมวิชาการในการประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติปีพุทธศักราช 2554 ที่จะจัดขึ้นเพื่อรวบรวมข้อคิดเห็นมาพัฒนาเป็นเอกสารประเด็นข้อเสนอนโยบายสาธารณะเพื่อนำเข้าสู่การพิจารณาของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติปีพุทธศักราช 2555 ต่อไป
มีสำคัญถ้าผมมองแยกไวๆเนี่ยเป็น2มิติ เชื่อไหมว่าถ้าเราสามารถหันมาบริโภคผักและผลไม้ มิติทางเศรษฐศาสตร์ คนไทยหันมากินผัก ผลไม้ เกษตรกรนะครับต่างๆก็จะหันมาปลูกผักและผลไม้ ก็จะส่งผลต่อการมีรายได้นะฮะมีอาชีพของเกษตรกรไทย อันนี้มิติทางเศรษฐกิจ มิติที่2ก็คือมิติทางด้าน สุขภาพนะครับ ก็คือคนไทยก็จะมีสุขภาพดี อย่างที่ผมเกริ่นไปว่าผักและผลไม้มีคุณค่าต่อต้านโรคหลายโรคเลย อย่างเช่นมะเร็งอย่างที่ข้อมูลทางวิชาการชัดเจนนะครับ และจะมีผลเมื่อคนไทยหันมาส่งเสริม ผลิตภัณฑ์พืชผักและผลไม้ของคนไทย เศรษฐกิจนะสุขภาพของคนไทยก็จะเป็นตามไปด้วยนะครับ
มองอย่างนี้นะคะ เอาทางด้านการศึกษาก่อนนะคะ เรามองว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยถ้า คือเราไม่อยากให้มันเป็นแค่กระแส อย่างบางคนบอกเดี๋ยวนี้ อย่างพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรต่างๆ พอบอกว่าพืชผักมันมีประโยชน์นะ แต่มันอาจจะไม่ปลอดภัยนะ ถ้าจะกินเพื่อป้องกันโรค ถ้าอย่างนั้นเราเอามาสกัด เอามาให้มันกินง่ายขึ้นไหม เป็นนวัตกรรมอีกแบบ คือทำให้กินง่ายขึ้นมาใส่แคปซูลใส่อะไร แล้วบอกว่ากินแล้วป้องกันโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่อยากให้กระแสแบบนั้นนะมันเข้ามา เพราะว่าสิ่งหนึ่งเราต้องมองว่าการบริโภคผักผลไม้เป็นวัฒนธรรม เป็นวัฒนธรรมของคนไทย เราคงไม่เอาวัฒนธรรมในรูปของการ โอเค เรามองว่ามันมีประโยชน์ แต่ไม่ใช่มาเปลี่ยนรูปแบบในการบริโภคซะทีเดียวนะคะ คือเรามองอย่างนี้นะคะ เวลาเรานึกถึงสำรับอาหารไทยนะคะ ฝรั่งเนี่ยเวลาเขารับประทานอาหารเนี่ย เขาจะมีอะไรคะ เขาจะมีออเดอร์ เขาจะมี main course เขาจะทานเป็นอย่างๆ แล้วก็คือของใคร portion คือสัดส่วนของใครก็คือเราก็จะทานในเซตของเรานึกออกไหมคะ แต่คนไทยเนี่ยเวลาเรารับประทานอาหารไทยเนี่ยนะคะ มันมีวัฒนธรรม คือเราต้องมาล้อมวงกันใช่ไหมคะ เราต้องมาล้อมวงกันทานในครอบครัว แล้วกับข้าวเนี่ยเรามาแชร์กัน เรามาแบ่งกันค่ะ เรามีช้อนกลาง แล้วเราก็ทานกับข้าว และจริงๆสัดส่วนมันก็ค่อนข้างจะครบ คือครบ5หมู่ด้วย มีทั้งเนื้อสัตว์ มีทั้งแป้งใช่ไหมคะ มีผักอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะมีผักผล ผักพื้นบ้านเยอะแยะมากมาย มีน้ำพริก มีเครื่องจิ้ม มันทำให้เราทานผักได้เยอะ แล้วก็เนี่ยคือวัฒนธรรม คือการต้องมาทานร่วมกัน แล้วทุกคนเนี่ยไม่ใช่ว่าสัดส่วนอันนี้ของใครก็ของคนนั้นมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมตรงนี้ค่ะ ถ้าถามว่าวิถีชีวิตที่มันเปลี่ยนไปแล้วทำให้วัฒนธรรมตรงนี้มันหายไปเนี่ย เราก็ไม่อยากให้เด็กรุ่นใหม่คิดว่า อันนี้มันคือวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่หรือของคนไทยนะ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ ซึ่งเราสามารถทำให้มันกลับมาตรงนั้นได้นะคะ แล้วเราก็อันนี้คือวัฒนธรรมหรือเป็นจุดเด่นของอาหารไทยนะคะ ซึ่งมันจะต่างจากของฝรั่ง สิ่งหนึ่งก็คือหรือเด็กรุ่นปัจจุบันอย่างเงี้ย บางครั้งผักบางอย่างที่มันเป็นผักพื้นบ้าน ซึ่งมันมีประโยชน์เนี่ยนะคะ เด็กไม่รู้จัก เอาแค่มะรุมอย่างเงี้ย เอาแค่มะรุม แกงส้มมะรุมเนี่ย คนรุ่นใหม่บางทีเดี๋ยวนี้ยังไม่รู้จักเลยนะคะ แล้วตัวเองเนี่ยทำวิจัยในเรื่องของมะรุมอยู่ เราเห็นว่ามันมีประโยชน์มากๆในรูปของฝักมะรุม แต่ต่างประเทศก็ทำศึกษาวิจัยมาเอาเม็ดมะรุมมาทำเป็นยาอย่างเงี้ย แล้วบอกว่ากินแล้วป้องกันโรคนั้นโรคนี้ แต่เราลืมไปว่าบ้านเราเนี่ยเรากินแกงส้มฝักมะรุมมาตั้งนานแล้ว อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะแบบนี้เราอยากให้กลับมา เราอยากให้เด็กรุ่นใหม่หรือคนปัจจุบันเนี่ยรู้ว่าผักไทยเนี่ยมีนักวิจัยที่เขาทำวิจัยเกี่ยวกับพืชผักผลไม้ เขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยหยิบผักอะไรมาหรือผลไม้ไทยๆพื้นบ้านอะไรมาเนี่ยแล้วมาทำวิจัยเนี่ยเราเจอสารสำคัญในการที่จะป้องกันโรคมากมาย ในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยเขาสกรีนมาสัก100อย่างเนี่ยเขาอาจจะเจอไม่ถึง10อย่าง แต่ผักพื้นบ้านไทยเนี่ย จะแทบ 100% ที่เราเอามาศึกษาวิจัยแล้วเราพบว่ามันมีประโยชน์จริงๆ ซึ่งตรงนี้มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านซึ่งเราไม่อยากให้มันหายไป อันนั้นคือประโยชน์ในเชิงวิชาการ ในเชิงสุขภาพ ในเรื่องของอะไรวัฒนธรรม นั่นเราอยากให้ตรงนั้นกลับมา
จริงๆแล้วก็คือสัจธรรม วัดง่ายๆอย่างเช่นว่าจะพิสูจน์ว่าอายุมากหรือน้อยดูว่ากินมะระได้หรือยัง ถ้ากินมะระได้คือขมเป็นยาใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยถ้าวัยที่อายุมากขึ้นแล้วรู้เรื่องสุขภาพรู้ปัญหาว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเส้นทางของผู้สูงอายุจะเข้าสู่ปัญหาสุขภาพจะต้องเตรียมตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินผัก เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้ นะครับก็จะมาเพื่อรักษาสุขภาพตัวเองไม่ได้เป็นภาระของคนอื่นไม่ได้เป็นภาระของสังคมที่จะต้องจ่ายภาษีจ่ายงบประมาณค่าดูแลรักษา ผมคิดว่ามันถ้าเราจุดนั้นเป็นจุดแรกจุดที่สองก็หลังจากนั้นเราก็ต้องทำให้ใจรักให้ได้อะคือให้มีความสุขกับการกินให้ได้คือต้องให้เป็นวิถีชีวิตให้ได้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังค่อนข้างลำบากในการเข้าถึง นะฮะเราจะเห็นว่าเรามีอาหารพื้นๆแบบเดิมผัดก็ผัดผักรวมมิตรเป็นหลัก นะฮะแล้วก็ของแก้มน้ำพริกซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักปลูกซึ่งผักพื้นเมืองจะหาได้ยากมากปัจจุบันเนี่ยน้อยลงไปยกเว้นคนอยู่บ้านนอกจะโชคดีเพราะเรารู้ว่าผักมันดี ต่อสุขภาพ ผักมันมีที่แต่เดิมเนี่ยเราถูกสอนมาว่าเนื้อนมไข่มีผักมีอะไรเขาเรียกอะไรเยื่อใยช่วยในการขับถ่ายจริงๆปัจจุบันจาก จริงๆบรรพบุรุษเราเนี่ย เก่งมากๆเลยเขาให้เรากินผักตามฤดูเป็นเพื่อแก้ไข้